สวัสดีครับผมวันนี้วันที่ 13 มกราคมปี 2568 ครับ อัปเดตเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับสักนิดหนึ่งสำหรับล่าสุดนี้นะครับในส่วนของคลังเนี่ยนะฮะเร่งถกเกณฑ์ใหม่ ก่อนเปิดลงทะเบียนบัตรคนจนนะครับเดือนมีนาคมปี 2568 ตามกำหนดที่แจ้งไว้นะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนิดนึงนะครับนะว่าตอนนี้มีความคืบหน้าเป็นอย่างไร สำหรับทางด้านของคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเนี่ย ระบุถึงความคืบหน้า บัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี 2568 ว่าขณะนี้เตรียมทบทวนนะรายละเอียดหลักเกณฑ์ต่างๆ ภายเดือนมกราคม 68 นี้นะครับเสร็จแล้วเนี่ยจะมีการประชุมคณะกรรมการประชารัฐสวัสดิการเพื่อเศรษฐกิจฐานรากและสังคม เพื่อพิจารณาหาข้อสรุปที่ชัดเจนนะครับ เมื่อเสร็จแล้วเนี่ยก็จะนำเข้าสู่ครม.ให้มีการพิจารณานะครับเห็นชอบต่อไป นะครับแล้วก็ดำเนินการเปิดให้ลงทะเบียน ภายนะครับผมสิ้นเดือนมีนาคม 68 นะครับผมนี่ก็เป็น กระบวนการที่ติดตามกันนะครับก็เดี๋ยวดูกันครับว่ามกราคมนี้ในเรื่องของนะครับข้อสรุป ในส่วนของเงื่อนไขรายละเอียดเป็นอย่างไรนะครับทีนี้แน่นอนครับในเรื่องของการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยซึ่งกระทรวงการคลังก็จะเปิดให้ลงทะเบียนนะครับ ผ่านทางด้านของแอปพลิเคชันทางรัฐนะก็นี่เป็น ข้อมูลใหม่นะที่เกิดขึ้นนะครับกลุ่มเดิมเนี่ยก็คือกลุ่มผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจนนะครับปัจจุบันจำนวน 14.5 ล้านคน ไม่ต้องลงทะเบียนใหม่ครับกระทรวงการคลังจะนำชื่อไปคัดกรองอัตโนมัตินะนี่คือเป็นรายละเอียดนะครับ สำหรับกลุ่มใหม่คือกลุ่มคนที่ไม่เคยได้รับสิทธิ์มาก่อน ก็คาดว่ามีจำนวน10ล้านคน โดยจะมาจากประชาชนที่เพิ่งอายุครบ18ปีขึ้นไป นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราดูรายละเอียดนะครับก็จะต้องดำเนินการผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐสำหรับกลุ่มคนใหม่ที่ต้องการประสงค์นะครับนะว่าท่านเนี่ยจะได้รับสิทธิ์หรือไม่ ส่วนกลุ่มเดิมนะครับผมตามที่ระบุไว้ที่คลังกำหนดเนี่ยก็คือว่าสามารถรอผลหรือตรวจสอบผลนะครับว่าท่านเนี่ยได้ไปต่อหรือไม่อีกทีหนึ่งนะครับทีนี้ในเรื่องของคุณสมบัติ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเบื้องต้นก่อนนะครับในส่วนของก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับกระทรวงการคลังได้กำหนดคุณสมบัติ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี 65 ที่เปิดให้ลงทะเบียนนะครับผมมีรายละเอียดเป็นอย่างไรนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับสำหรับในเรื่องของการลงทะเบียนรายบุคคลครับแล้วก็ตรวจสอบคุณสมบัติเป็นรายบุคคลแล้วก็ครอบครัวใช่ไหมสัญชาติไทยอายุ18ปีบริบูรณ์ขึ้นไป มีรายได้คนละไม่เกิน 100,000 บาทต่อปีหรือภายในครอบครัวเนี่ยนะครับผมนะมีรายได้เฉลี่ยไม่เกิน 100,000 บาทต่อคนต่อปีเนี่ยนี่คือเป็น ลักษณะเดิมซึ่งปัจจุบันเนี่ยอาจจะมีการปรับเปลี่ยนตัวเลขนะเดี๋ยวว่ากันเพราะว่าเราเห็นในเรื่องของเศรษฐกิจต่างๆเนี่ยก็มีการปรับค่าเงินต่างๆก็มีการเปลี่ยนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเกณฑ์นี้อาจจะใช้ไม่ได้นะครับ ทรัพย์สินทางการเงินนะครับได้แก่เงินฝากพันธบัตรตราสารหนี้ต่างๆเนี่ยต้องไม่เกินนะครับผม 100,000 บาทต่อคนหรือในระดับครอบครัวนะก็ไม่เกิน 100,000 บาทต่อคนต่อปีเช่นกันนะครับไม่มีกรรมสิทธิ์ในอสังหาริมทรัพย์หรือที่ดินนะเกินจากเกณฑ์ที่กระทรวงการคลังกำหนด ไม่มีบัตรเครดิตนะครับไม่มีวงเงินกู้บ้านตั้งแต่ 1.5 ล้านบาทขึ้นไป ไม่มีวงเงินกู้ซื้อรถนะครับตั้งแต่1ล้านบาทขึ้นไป ไม่เป็นภิกขุสามเณรนะครับหรือผู้ต้องขังบุคคลที่อยู่ในสถานสงเคราะห์ข้าราชการพนักงานราชการผู้รับบำเหน็จรายเดือนผู้รับบำนาญข้าราชการการเมืองรวมถึงสสและก็สวด้วยนะครับ กรณีไม่มีครอบครัวเนี่ยนะครับห้องชุดต้องไม่เกิน35ตารางเมตร และที่ดินนะครับที่ไม่ใช่เพื่อการเกษตรไม่เกิน1ไร่นะครับแล้วก็ใช้ในการเกษตรไม่เกิน10ไร่ มีบ้านพร้อมที่ดินบ้านเดียวทาวน์เฮาส์ตึกแถวอันนี้ไม่เกิน25ตารางวาและรวมกันหมดแล้วเนี่ยพื้นที่การเกษตรไม่เกิน10ไร่นะก็โอ้นี่เป็น เกณฑ์ตั้งแต่ปี 2565 นะครับผมก็เดี๋ยวลองดูครับว่ามกราคมนี้นะมีรายละเอียดเกณฑ์ดังกล่าวนี้ประมาณไหนอย่างไรเดี๋ยวเราติดตามให้กับทุกท่านได้รับทราบกันนะครับสำหรับในเรื่องของสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่สามารถใช้จ่าย ในวงเงินปัจจุบันนี้มีอะไรบ้าง ก็จะมีวงเงินค่าซื้อสินค้าอุปริโภคและบริโภค300บาทต่อคนต่อเดือนนะอันนี้ก็โอนเข้าบัตรประชาชนถูกไหมนะครับที่ไปทำการรูดซื้อสินค้านะครับ วงเงินนะครับค่าเดินทางผ่านระบบขนส่งสาธารณะแบบเหมาจ่าย750บาทต่อคนต่อเดือนมีวงเงินนะครับส่วนลดค่าก๊าซหุงต้ม80บาทต่อคนต่อ3เดือนนะก็คือเป็นไตรมาสละนะ80บาทมาตรการบรรเทาภาระน้ำประปา100บาทต่อคนต่อเดือน มาตรการบรรเทาภาระไฟฟ้า315บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนนะครับเพราะฉะนั้นรวมวงเงินเหล่านี้เนี่ยอยู่ที่ 545 บาทโดยประมาณ ซึ่งนะครับก็เป็นวงเงินที่ไม่สามารถกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้นะครับผมนี่ก็เป็นรายละเอียดครับผมที่นำมาอัปเดตแล้วก็แบ่งปันกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวติดตามสำหรับในเรื่องของคุณสมบัติรวมไปถึงเงื่อนไขที่สำคัญ สิ่งที่เราได้รับทราบนะครับสำหรับในเรื่องของรายละเอียดนะของคลิปนี้ก็คือเตรียมพร้อมสำหรับในเรื่องของการสมัคร ผู้ที่ต้องการนะครับผมนะสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐซึ่งตามที่คลังแจ้ง ซึ่งที่กระทรวงการคลังกำหนดนะครับนะเกี่ยวกับการสมัครนะกลุ่มใหม่ก็คือผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจนะส่วนรายละเอียดที่ไม่มีโทรศัพท์นะเราจะสมัครที่ไหนอย่างไรอันนี้เดี๋ยวติดตามกันนะครับแต่ว่าก็พอเดาได้นะก็อาจจะ เดินนะครับหรือ walk in ไปที่ธนาคารนะครับตามที่ภาครัฐกำหนดหน่วยงานที่ภาครัฐกำหนดนะอันนี้ก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งนะครับซึ่งก็แน่นอนว่าอาจจะต้องนะครับดูแลนะในเรื่องของรายละเอียดตัวนี้นะครับเอาละอัปเดตกันประมาณนี้นะครับขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมครับยังไงก็เดี๋ยวมีคลิปรายละเอียดที่เป็นประโยชน์สำหรับในเรื่องของการแจ้งข่าวสารนะครับต่างๆก็เดี๋ยวเรามาอัปเดตแบ่งปันกันอย่างต่อเนื่องแน่นอนนะฮะวันนี้ขอบคุณมากครับแล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่ในครั้งต่อไปขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขครับสวัสดีครับ